วันนี้พิเศษหน่อยนะคะ มีไมค์มาถือให้ดูด้วย เพราะวันนี้นิวจะสอนเทคนิคการถือไมค์ที่ถูกต้องสำหรับพิธีกรมาบอกกันค่ะ เทคนิคถือไมค์นะคะง่ายๆค่ะ เวลาที่เราถือไมค์แล้วเนี่ยถึงแม้ว่าอันนี้จะเป็นไมค์ตั้งโต๊ะแต่ใช้หลักการเดียวกันก็คือ บริเวณหัวไมค์ตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวรับเสียง จะเป็นตัวรับเสียงทั้งหมด ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราพูดทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้ปากของเราที่เป็นตัวกำเนิดเสียงเนี่ยนะคะ อยู่ห่างจากไมค์เฉียงประมาณ 45 องศาแบบนี้ โอ้ไมค์ไม่เห็นด้วยแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะกำลังดี และอีกหนึ่งข้อนะคะที่มักเจอคนชอบเป็นแบบนี้ก็คือ ชอบเอามือเนี่ยไปจับหุ้มหัวไมค์แบบนี้นะคะ ห้ามเหมือนกันค่ะ เนื่องจากว่าบริเวณนี้นะคะจะเป็นตัวเซ็นเซอร์รับเสียงทั้งหมด ถ้าเราเอามือไปปิดไว้นะคะ เสียงของเราก็จะไปไม่ชัดค่ะ อีกหนึ่งอย่างค่ะที่ต้องเตือนคนที่ใช้ไมค์เลย อย่าตบไมค์นะคะ อย่าตบไมค์แบบนี้จะทำให้ตัวเซ็นเซอร์ของไมค์เนี่ยเสียไมค์บางตัวราคาเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะ เราไปตบไมค์แบบนี้ไมค์เขาเสียแน่นอน วิธีการ test เสียงที่ดีนะคะ ใช้มือเนี่ยเขี่ยไปที่หัวไมค์แบบนี้เนาะใช้เล็บเขี่ยไปที่หัวไมค์แบบนี้ หรือจะใช้การสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เบาๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นการ test เสียง และหัวข้อสุดท้ายค่ะ อย่าพูดใกล้ไมค์จนเกินไป เพราะมันจะทำให้เสียงอู้อี้อู้อี้นะคะ พยายามห่างจากไมค์ประมาณ 45 องศาประมาณนี้นะคะ จะทำให้เสียงของเราเข้าไมค์ได้ดีมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ เอาไปใช้กันสำหรับใครที่ต้องเป็นพิธีกรแล้วต้องใช้ไมค์ค่ะ